โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ปั้มไลค์คนไทยแท้นะครับของ Facebook นะ ก็จะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ของ เฟซนะครับที่เราต้องการเพิ่มนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็search คำว่า like-km นะครับ หาก็ค้นหาครับ ก็จะเจอ like KM ด้านบนสุดนะครับ ก็ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหน้าตาเว็บหน้าแรกนะครับจะเป็นแบบนี้นะ ก็ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยกดเข้าไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ จะมีชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องที่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ นี้เขาก็ให้เราเลือกเรือเราก็สามารถกดเรือได้เลยครับนี่นะ นี่นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยก็ได้นะเผื่อลืมนะครับ แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการนะครับ จะมีพวกเฟซนะครับ IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะ ผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำครับของ Facebook นะครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นพวกถูกใจโพสนะครับ เพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะครับนี่นะไลค์บวกติดตามแฟนเพจก็สามารถเลือกดูได้นะครับ จะเลือกเป็นถูกใจโพสคนไทยล้วนมีตัวตนนะครับนี่นะกดเข้าไป ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของลิงก์ครับก็ให้เรามาที่หน้า Facebook ของเราได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์นะครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ ให้ทุกคนเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถ ปั๊มได้นะนี่นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะตรงนี้กดไป ให้เรากดตรงเวลาเพื่อเอาลิงก์นะครับแล้วจะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะทุกคนก๊อปมาให้หมดนะครับ แล้วก็เอามาวางส่วนของลิงก์นะครับนี่นะ ในส่วนของปริมาณก็จะ test สักขั้นต่ำคือ 50 นะครับผมจะ test สัก50ไลค์ด้วยกัน 50 ไลค์ก็ใส่6บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ของไลค์คนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะ กดสั่งซื้อเลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยครับ ตรงนี้จะมีสถานะบอกครับนี่นะสถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะ ตอนนี้ก็สามารถรอยอดไลค์ขึ้นได้เลยนะครับ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินได้เลยครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี 3 ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code นะครับ True Money Wallet นะ แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ บริการทั้งหมดก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีบริการ rate ราคานะครับ ขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะก็สามารถมาเช็คได้นะครับ ตรงนี้จะบอกละเอียดนะ ติดต่อแอดมินนะสามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตัวได้นะครับ ผ่านหน้าเว็บไซต์ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้น สามารถแจ้งแอดมินได้ 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่ยอดไม่ขึ้นนะ ก็ให้ใส่เลขการสั่งซื้อไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะจะมีบอกครับนี่นะรหัส 3845 ก็คือเลขการสั่งซื้อนะ แจ้งแอดมินไปด้วยนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์คนไทยมันขึ้นเลยนะครับ โอเคครับผมก็ผ่านมาไม่ถึง1นาทีนะครับ ยอดไลค์คนไทยก็คือเป็นที่เรียบร้อยครับนี่นะได้เลยดูสักรอบนะครับ นี่นะ 50 ไลค์นะคนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะครับนี่นะ story นี่นะครับ เราก็สามารถมาเช็คได้นะตรงนี้ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้ของ Facebook ครับแบบง่ายๆราคาไม่แพงนะ ก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เคมใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ